Five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Extra.
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง อายัญชาโคทักขินาทินาสังคัมหิสุปฏิทิตาทิฆารตังหิตายัสสะทานาโสอุปากาปติ โสยติธัมโมจะอายังนิทัตติโตเปตานะพุทธาจักตาอุลาลาภาลัญจะภิกขุนามานุปาทินังตุมเหหิพุญญังปัสสุตังอานาปะกันติ
ส